เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมชลประทาน จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและรางวัล ให้แก่ผู้ชนะในโครงการ ประกวดสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ ในหัวข้อ ชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย ภายใต้โครงการ ประกวดสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ กรมชลประทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายยงยศเนียมทรัพย์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา ด้านวางแผนและโครงการ ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรและรางวัล ให้แก่ผู้ชนะการประกวด ณ โถงชั้นหนึ่ง อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภู กรมชลประทาน ถนนสามเสน กรุงเทพ โดยการประกวดแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ประเภทนักเรียน นิสิต นักศึกษา และประเภทประชาชนทั่วไป ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตรจากอธิบดีกรมชลประทาน
ครับก็ ในการจัดประกวดในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับ ท่านสุริยพลนุตอนงค์นะครับ ได้ ริเริ่มนะครับให้มีโครงการดีๆนะครับ ที่ให้ ประชาชนทั่วไปหรือบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับ เข้าใจภารกิจของกรมชลประทานนะครับ กรมชลประทานเรา ตั้งมาร้อย ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งภารกิจเรามีมา นานนานมากนะครับ ซึ่ง การที่คนภายนอกได้เข้าใจภารกิจของกรมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในการที่จะเผยแพร่นะครับ ให้ คนต่อๆไปได้ทราบถึงภารกิจที่กรมทำอยู่นะครับ ก็อยากให้โครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ได้เกิดขึ้น ในปีต่อๆไปอีกนะครับ ก็จะเป็นการ ประชาสัมพันธ์กรมไปในตัวนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ ปีนี้นะครับก็ จากผู้เข้าประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมเนี่ยจนเราคัดมา เหลืออยู่เพียงไม่กี่ทีมนะครับ ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ซึ่ง คนที่ได้เข้าสู่ รอบสุดท้ายนะครับ ถือว่า เก่งทุกคนนะครับ แต่เพียงแต่ว่า เรามีจุดบอด น้อยหรือมากนะครับ คนที่ได้รางวัลชนะเลิศไม่ใช่ไม่มีจุดบอดมีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเขานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลด้วยนะครับ อ๋อครับ ก็ผ่านทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของกรมชลประทานหรือทาง เอ่อ TikTok นะครับ หรือช่องทางอื่นที่เรามีนะครับ เราก็จะถือโอกาสในการเผยแพร่ไปด้วยครับ ติดตามได้ทาง Facebook ของกรมชลประทานนะครับ นะครับ หรือถ้า มีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ มีสายด่วนกรมชลประทานนะครับ หนึ่งสี่หกศูนย์ โทรได้ตลอดครับ
ค่ะหนูชื่อนางสาวรัตน์เกล้ากรณกสุวรรณชื่อเล่นปิ่นนะคะ
ชื่อสุพิชชาวงศ์ศรีค่ะ ชื่อแตนค่ะ
ค่ะพวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ หนูรู้สึกเอ่อภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะที่ร่วมงานกับเพื่อนแล้วทำเอ่อแชร์ไอเดียแชร์ความคิดสร้างสรรค์มา แล้วก็ ทำมาด้วยกันแล้วพอมันประสบความสำเร็จก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะพอแรงบันดาลใจในการคิดผลงานรอบนี้นะคะหนูไปศึกษามาก่อนค่ะว่ากรมชลประ กรมชลประทานทำอะไรบ้างแล้วก็คิดว่า แล้วหนูก็เลยได้ไอเดียจากตรงนั้นนะคะมาในการคิดเนื้อเรื่องพอคิดเนื้อเรื่องเสร็จหนูก็คิดว่าเราจะทำยังไงต่อถ้าไม่มีกรมชลประทานสิ่งที่หนูได้ก็คือภัยแล้งค่ะหนูก็เลยทำเกี่ยวกับ เอ่อแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมค่ะใช้เวลาไม่นานค่ะหนูคิด วันเดียวค่ะคิดวันเดียวแล้วก็ในการทำเป็น ตัวของแอนิเมชันค่ะประมาณสองวันค่ะรวมๆแล้วน่าจะสามวันค่ะค่ะอยากอยากให้เอ่อเพื่อนๆนะคะได้มาลองประกวดลองฝีมือตัวเองแล้วก็หาความรู้ คิดสร้างสรรค์ได้ค่ะ
ผมชื่อสุรศักดิ์ตรีธวัชชัยวงศ์นะฮะ ประเภทประชาชนทั่วไปครับความรู้สึกที่ได้รางวัลเหรอฮะหรืออ๋อความรู้สึกที่ได้รางวัลก็ ดีใจอยู่แล้วครับใครชนะเลิศก็ต้องดีใจครับ <laughs> แรงบันดาลใจก็คือผมโทรมาปรึกษาเรื่อง น้ำเกี่ยวกับของกรมชลประทานเนี่ยฮะแล้วก็ได้ข้อมูลที่แบบว่าผมก็ จริงๆผมประหลาดใจนะเพราะว่า มันต้องมีการดิวคือผมผมทำหนังสั้นมาเยอะฮะแล้วก็ทำให้กับเพิ่งเพิ่งจะได้รางวัลกับของสนทชเหมือนกัน พอผมได้พอพอผมรู้ข้อมูลจากพวกองค์กรน้ำเนี่ยผมเซอร์ไพรส์หลายอย่าง เพราะแต่ที่เขาจะมี character แตกต่างกันไป อย่างอย่างน้ำสาธารณะทั่วไปอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมพอผมทำของสนทชเนี่ยผมก็งงว่าการที่เราไปใช้น้ำทั่วไปอย่างเงี้ยตามบึงนองของบึงนองบึงหนองคลองอะไรพวกเนี้ยอ่าต้องเสียเงินด้วยผมก็ งงแต่ผมก็เลยโทรมาถามที่นี่แต่ที่นี่เขาไม่เสียตังค์เขาบอกว่าเป็นการดิวระหว่างประชาชนทั่วไปแต่ทางกรมชลประทานจะเป็นแม่งานเขาไป เขาไปดิวให้ให้ให้เพื่อให้ทุกคนใช้น้ำได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ให้มีคุณค่ามากที่สุดนะฮะไอ้ดึงดึงข้อมูลแล้วก็รู้สึกว่าน้ำมันมีคุณค่าฮะทุกหยดมีมีมีค่าครับนะฮะไม่ว่าจะก็เลย เอามาทำเนี่ยนะเอาเรื่องของ ภัยแล้งนะฮะภัยแล้ง น่าจะทราบเรื่องข้อมูลของหน้าที่ของกรมชลประทานนะครับว่า มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ยังไงบ้างเพราะของมันจะมีกรมยังมีเกี่ยวกับกรมกรมกรมน้ำอีกของรัฐบาลอีกหลายอีกหลายที่ที่รับหน้าที่แตกต่างกันไปมันจะแยกย่อยผมงงผมว่าเพิ่งจะรู้เยอะมาก แต่ของที่เนี่ยก็คือก็คือช่วยภัยน้ำท่วมด้วยแล้วก็เข้าไปดิวระหว่างประชาชนกับ กับการใช้น้ำของแต่ละชุมชนนะนะฮะ กิจกรรมทุกวันนี้มันเป็นยุคของ ดิจิตอลมีเดียฮะ ก็ใครๆก็มีมือถือของตัวเองก็ ทำเถอะครับ <laughs> เพราะทุกวันก็เซลฟี่กันเองอยู่แล้วนะฮะถ่ายวิดีโอกันอยู่แล้วก็ทำเถอะครับอันนี้ได้เงินด้วย <laughs> ครับผมได้ประชาสัมพันธ์ด้วยครับครับผม